Hey yo what's up สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม BBQ Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม โมบา อีกหนึ่งเกมนะครับจะเป็นเกมแนวยิงนะครับผมซึ่งเกม โมบา เกมนี้นะครับมีชื่อว่า Strike Royale นั่นเองนะฮะโดยตัวเกมนะครับจะออกแบบมาเป็นมุมมองบุคคลที่สามหรือว่า TPS นะครับโดยจะเห็นตัวละครของเรานะครับตอนนี้ผมก็กำลังเปิดเพลงในเกมเลยนะครับให้มันดันไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่าเพลงมันเพราะดีนะครับผมโดยเกม Strike Royale นะครับผมถือว่ามันเป็นเกม โมบา เกมใหม่สำหรับผมเลยนะเพราะว่าปกติเกม โมบา ที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นพวกเกมที่ตีป้อมนะครับเล่นสามคนหรือว่าห้าคนประมาณนี้นะแต่เกมนี้มันรู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่ซับซ้อนน้อยกว่าเกมพวกนั้นนะครับเข้ามาถึงเนี่ยตัวละครเรานะฮะไม่ต้องเก็บเลเวลครับยิงกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักกับเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคเมื่อเข้ามาในเกมนะครับมันก็จะมีพวกหน้า interface ประมาณนี้นะครับอาจจะดูแบบว่าเยอะแยะนะครับหรือว่ามั่วๆไปหน่อยนะเป็นเพราะว่าเราไม่คุ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามันมีทุกแถบทั้งหน้าจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น interface ด้านบนด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบในเกมนี้กันเลยนะครับเกมนี้มันจะมีฮีโร่นะครับให้เราเลือกเล่นได้นะในแต่ละเกมนะครับซึ่งฮีโร่พวกนี้เนี่ยเราสามารถทำกิจกรรมได้มาฟรีแล้วก็จะมีทั้งตัวที่เราต้องซื้อมาเล่นด้วยนะครับฮีโร่ในเกมนี้ครับจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามสายนะฮะจะมีเป็นสายแท้งนะครับสายนักสู้แล้วก็สายยิงครับผมซึ่งเกม โมบา ส่วนใหญ่มันก็จะแบ่งสายอย่างนี้นะสายแท้งก็จะมีพลังชีวิตค่าป้องกันนะครับที่เยอะแล้วก็ความแรงในการโจมตีนะครับจะน้อยหน่อยนะนักสู้ก็รองลงมาครับเลือดน้อยกว่าพวกสายแท้งหน่อยแต่ว่ามี damage ที่สูงขึ้นนะครับส่วนนักยิงเนี่ยมันก็เปรียบเสมือน เอ ดี ซี ของเกม โมบา เกมอื่นนะครับซึ่งจะเน้นการทำ damage นะครับความรุนแรงในการยิงนั่นเองนะฮะแต่ว่าเลือดเราก็จะลดน้อยลงมาด้วยนะครับผมเกมนี้นะครับเมื่อเราเข้าสู่แมตช์การแข่งขันเนี่ยมันจะไม่มีให้เราเก็บเลเวลนะฮะโดยพวกเลเวลของตัวละครเนี่ยเราสามารถเข้าไปในตัวละครเลย มันจะมีปุ่มอัปเกรดให้เราอัปเกรดนะครับเมื่อเรากดไปมันก็จะแสดงครับว่าเลเวลต่อไปเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับตอนนี้หินที่ใช้ในการอัปเกรดฮีโร่ของผมมันไม่พอนะมันเลยไม่ขึ้นว่าถ้าเกิดเราอัพจากเลเวลสี่เป็นห้าเนี่ยมันจะบวกอะไรบ้างนะแต่โดยปกติมันก็จะบวกทั้งชีวิตแล้วก็ damage นะครับอย่างละนิดหน่อยนะครับเลเวลเราก็จะสามารถอัพตรงนี้ได้เลยนะส่วน skill ของฮีโร่ครับ ตรงนี้นี่ฮะมันก็จะบอกนะครับว่าอาวุธของฮีโร่ตัวนั้นนะครับใช้เป็นอาวุธอะไรบ้างนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเอวิลนะมันจะมีเป็นอาวุธ rocket นะครับไว้ยิงจรวดนะครับก็ skill ของฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะให้มาสอง skill นะฮะอันกลางก็จะเป็น skill ปกติของเรานะครับส่วนอันขวาก็จะเป็น ultimate นะประมาณนี้เลยครับรายละเอียดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับถัดมาในส่วนของชิปครับผมชิปเปรียบเสมือน rune ในเกม โมบา อื่นๆเลยนะครับโดยเกมนี้นะครับจะมีการใส่ชิปเป็นทั้งหมดสามตัวนะครับสามสีด้วยกันนะสีแดงสีน้ำเงินและสีเหลืองนะครับพวกชิปพวกนี้เนี่ยเราสามารถตั้งชื่อได้ แล้วก็เปลี่ยนตัวชิปข้างในได้นะครับว่าเราจะใช้เป็นแบบไหนนะ มันก็จะมีเห็นไหมเพิ่ม damage เพิ่มโล่พวกโบนัส heal พลังชีวิตพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดให้มันเป็นสายไหนนะครับ จัดตามความเหมาะสมที่เราคิดว่าถ้าเกิดเราใช้ชิปอันนี้แล้วเนี่ยฮีโร่สายนั้นๆของเรานะครับจะมีความสามารถที่เก่งขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันดีกว่านะครับ ผมจะเข้าไปในสนามซ้อมนะ เพื่อแนะนำวิธีเล่นของเกมนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็นอกจาก skill ของเราสอง skill แล้วครับ มันจะมี skill เสริมอีก skill ที่เราสามารถเลือกได้นะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ item tactic ตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นเพิ่มเลือด โจมตีระยะใกล้ เพิ่มโล่ เพิ่มกระสุนอัตโนมัติ สแกนศัตรูทั้งหมดนะครับ reset cooldown skill active หรือซับ เอช พี ของหญ้ารอบตัวเปลี่ยนเป็น เอช พี ของตนเองนะครับ เพิ่มโล่นะครับ ป้องกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายครับจะเป็นการหายตัวไปในมิติควอนตัมนะครับทำให้เราไม่ได้รับ damage ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ เลือกไปสักอันเอาโล่ไปแล้วกันนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ skill ของเราก็จะมีอยู่สาม skill ด้วยกันนะครับอ่าตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นหน้า match ในเกมเรียบร้อยนะครับ พวกปุ่มพวกนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะฮะว่าจะให้มันไปอยู่ตำแหน่งไหนนะ เน้นปล่อย skill เน้นยิงนะครับ ปุ่มมันก็จะสลับกันนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะ skill นะฮะเราก็สามารถกดค้างได้นะครับ ดูว่ามันมีคำอธิบายอะไรบ้างนะ skill แรกของเอวิลนะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูนะจะทำให้เอวิลกระโดดถอยหลังพร้อมกับทำ damage นะครับ ถ้า skill โดนศัตรูก็จะลด cooldown ของ skill นี้ด้วยนะฮะ นี่เห็นเปล่า และก็ skill ultimate ครับ มันจะขึ้นทีละนิดนะ ถ้าหากเรายิงศัตรูเนี่ย มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของ skill ultimate เนี่ยขึ้นเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งโดย ultimate ของเอวิลเนี่ยก็จะเป็นการยิง missile ขนาดยักษ์ไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะครับผม skill พวกนี้นะสอง skill เนี่ยแต่ละฮีโร่นะครับมันจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะ ส่วนเอฟเฟกต์ skill เสริมตรงนี้นะครับ โดยทุกฮีโร่สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรากดปุ่มวงกลมใหญ่ๆด้านขวานะครับ มันจะเป็นการโจมตีศัตรูนะ คือมันจะล็อกเป้าศัตรูให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูเดินอยู่นะ มันก็มีโอกาสที่เราจะยิงไม่โดนนะครับ สมมุติศัตรูเดินมาเห็นไหมฮะ เราจะล็อกเป้าแล้วก็ยิงไม่โดนนะครับ ถ้ายิงระยะตรงๆแบบนี้เนี่ยมันโดน แต่ถ้าเกิดศัตรูผ่านหน้าเราแบบนี้นะครับ ยิงไม่โดนนะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถแก้โดยการกดปุ่มยิงค้างไว้ครับ มันจะมีลูกศรบอกมานะครับ นี่เราสามารถกะยิงดักหน้าได้นะครับ แล้วก็สังเกตดูที่หลอดข้างบนตัวเรานะครับ มันจะมีสีเขียวเป็นหลอดเลือดของเรานะ แล้วก็ข้างใต้เนี่ยจะเป็นหลอดกระสุนครับ เมื่อเรายิงออกไปเนี่ยหลอดกระสุนก็จะลดเห็นไหมฮะ แต่ละตัวมันจะลดไม่เท่ากันนะ ซึ่งตรงนี้จะบอกเป็นจำนวนกระสุนที่เราสามารถยิงได้นะครับ บางตัวมันยิงทีนึงก็ลดไปหลอดครึ่งนะครับ สองหลอดประมาณนี้นะ อย่างเช่นตัวเอวิลเนี่ยยิงได้ห้านัด เมื่อครบห้านัดมันก็จะ reload กระสุนใหม่ครับ อ่ะ นี่ฮะ reload ก็ประมาณสองวินะ โอเค แล้วก็ skill เสริมที่เราเอามาครับเป็นโล่นะ สามารถป้องกัน damage ได้นะครับ โดยโล่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ย มันก็จะวางโล่ทางนั้นนะ อ่ากดโล่เห็นไหมครับศัตรูที่ยิงมาเนี่ยมันก็จะไม่ทะลุโล่ตรงนี้นะครับจนกว่าโล่จะหายไปนะและตอนนี้ครับผมเรามี ultimate เต็มแล้วนะครับมันจะเป็นวงกลมสีทองเห็นไหมตอนแรกมันจะนับเป็น cooldown ตัวเลขนะครับตอนนี้เราสามารถยิงได้แล้วนะฮะเห็นไหม เมื่อเรากดเล็งและยิงไปอ่ามันก็จะทำ damage นะครับตามที่ skill ได้แจ้งไว้นะฮะเป็นบริเวณกว้างนะเดี๋ยวผมจะไปใช้ skill โล่เนี่ยกับตัวที่มันยิงดีกว่านะครับเดี๋ยวเราลองให้มันยิงดูนะฮะ นี่ครับโดนยิงเลือดเราก็จะลดนะครับสีเขียวด้านบนนะและถ้าเราตั้งโล่ไว้ครับ นี่มันจะยิงไม่เข้าเลยนะฮะเมื่อเราวางเห็นไหมครับหลอดสีฟ้าด้านบนจะเป็น damage ที่เรารับได้แล้วก็สีเหลืองด้านล่างนะครับก็จะเป็นระยะเวลาของโล่หรือว่า skill นี้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งครับในแต่ละแมตช์เนี่ยมันก็จะมีกำบังตัวนี้ครับเป็นคล้ายๆเสาเหล็กขึ้นมานี้นะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำลายได้ยากครับผมหรือไม่ก็อาจจะทำลายด้วยกระสุนปกติเนี่ยไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะแต่ว่าถ้าเราใช้ ultimate เนี่ย ultimate ของฮีโร่ส่วนใหญ่จะทำลายกำแพงนี้ได้นะ เห็นไหมครับยิงไปกำแพงแตกเลยนะครับเกมนี้ก็บอกไว้เลยครับว่าการเล่นเนี่ยมันไม่ยุ่งยากซับซ้อนต้องอัพเลเวลเหมือนกับเกม โมบา อื่นนะครับมาถึงก็ใส่กันได้เลยนะอยู่ที่ความแม่นของเรานะครับแล้วก็มันจะอยู่ที่การเดินของเราด้วยนะในการที่จะหลบ skill นะครับของศัตรูไปมาไปมานะครับโอเคตัวเกมก็จะมีลักษณะการเล่นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเกมจริงๆมันเป็นยังไงนะฮะโดยเมื่อเราเข้าสู่หน้าจอที่กำลังรอผู้เล่นจริงๆเนี่ยหรือว่าเล่นกับบอท เอ ไอ เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับเป็นรูปหนังสือตรงนี้นะแนะนำแต่ละโหมดนะครับอ่ะผมชี้แจงรายละเอียดเลยรายละเอียดของโหมดปะทะนะครับก็จะเป็นการโจมตีศัตรูเพื่อยึดจุดศูนย์กลางนะครับและเมื่อคะแนนเราถึงยี่สิบคะแนนเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมโหมดดักตีครับก็จะเป็นการทำลายศูนย์พลังงานของศัตรูนะครับโหมดนี้นะครับเป็นโหมดที่ผมบอกว่ามันจะมีฐานศัตรูอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็จะมีกำแพงนะครับเป็นเสาแบบเมื่อกี้นะขวางกั้นอยู่นะครับผมถ้าเกิดเราจะไปโจมตีฐานศัตรูเราก็ต้องอ้อมไปครับแต่ถ้าหากเราใช้ ultimate ยิงไปนะครับกำแพงศัตรูก็จะพังลงสามารถยิงป้อมศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโหมดล่าสมบัตินะครับทุกแปดวินาทีจะมีพลังงานบริสุทธิ์หนึ่งชิ้นปรากฏขึ้นนะครับทีมไหนเนี่ยเก็บสะสมได้ยี่สิบชิ้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะฮะโหมดคุ้มกันก็จะเป็นโหมดที่เราต้องคุ้มกันนะครับยานของเรานะมันจะมียานอยู่ลำหนึ่งอ่ะซึ่งเราต้องแย่งชิงนะครับกับฝ่ายตรงข้ามนะครับสมมุติทีมไหนเนี่ยอยู่ใกล้ยานนะยานมันก็จะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเมื่อยานไปถึงจุดที่กำหนดเนี่ยทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดฝึกกับบอทดีกว่านะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นเกมจริงๆนะครับว่ามันมีการเล่นแบบไหนเป็นแนวยังไงนะครับผม โอเคอีกอย่างหนึ่งเกมนี้มันจะมีบอกประเทศไว้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถเลือกที่โปรไฟล์ได้นะว่าเราจะตั้งฮีโร่ของเราเนี่ยเป็นประเทศอะไรนะครับอ่ะเข้าสู่หน้าเลือกตัวละครนะครับนี่สามารถดูได้นะครับว่าฮีโร่ตัวไหนที่ใช้ได้บ้างเนี่ยอ่ะผมเลือกเอฟริลมาแล้วกันนะครับผม skill ก็มีสอง skill นะครับ โจมตีศัตรูพร้อมกับตีลังกาถอยหลังแล้วก็ยิง missile นะฮะ การโจมตีก็จะเป็นการใช้ปืน rocket นะครับ ยิงไปโจมตีศัตรูนั่นเองนะฮะ item tactic ผมขอเอาตัวไหนมาดีครับ เอาโล่มาเลยดีกว่านะฮะ เป็นโหมดการเล่นสามต่อสามนะ อ่า ด่านนี้เป็นการเก็บพลังงานนะครับผม ใครมีหลอดพลังงานเยอะกว่าเนี่ยจะทำให้ชนะไปนะครับ ซึ่งพลังงานก็จะอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย ตั้งโล่ไว้เลยครับ กันศัตรู โอ้โห ทำไมมันยิงแรงจังวะเนี่ย นี่ขนาดเล่นกับบอทนะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆเกมนี้มันเล่นง่ายนะครับ มันไม่ต้องมาพะวงลวกเรื่องอัพ skill พวกนี้นะ หรือว่าไปฟาร์ม monster นะ เก็บเลย เฮ้ยเพื่อนเราทำไมมันถอยอย่างเดียวเลยเนี่ย double kill ไปเรียบร้อยแล้วครับ มันโยนระเบิดมานะ เอา rocket ไปยิง เอา rocket ไปยิงอะไร เอาไปกินนะผม อื้อหือ ตายฮะ อีกตัวหนึ่ง เอาเลือดก่อนครับ มันจะมีเลือดไว้นะ นี่ฮะ กำแพงมันก็จะมีนะครับ ตามแผนที่นะ ซึ่งกำแพงพวกนี้เราสามารถใช้ skill ultimate กระโดดถอยหลังไม่ดีทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะครับ เอาตั้งโล่ไปก่อน โอ้โห มันหายตัวมาแบบนี้ว่ะ ปุ้ง mega kill เรียบร้อยครับ เก็บเลือดไปก่อนครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาหลอดพลังงานมาอัปโหลดเก็บไว้ได้นะฮะ อัปโหลดโค้ดแล้วครับผม ตั้งป้อมไว้ก่อนครับ นี่ศัตรูยิงเราไม่ได้จนกว่าป้อมจะหมดนะ มาตรงนั้นเหรอเราเห็นนะว่านายเข้ามาในพุ่มหญ้าเนี่ย นี่ฮะพุ่มหญ้าก็จะเป็นตัวที่เราสามารถหลบได้เลยนะ เพราะว่าฮีโร่บางตัวเนี่ยมันจะมีระยะโจมตีที่ใกล้ครับ ต้องคอยเข้าพุ่มหญ้านะฮะ แล้วก็ดักยิงศัตรูครับ อื้อหือ ตายว่ะ กด skill ไม่ได้เล็งนะครับ ทำให้ตัวเรากระโดดไปหาศัตรูแล้วก็โดนยิงตายไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด teleport นะครับผม หายตัวไป เอา rocket ไปกินครับผม อืม ตั้งโล่ไว้ครับ ตายดิพวก เอาโหลดโหลดกระสุนอยู่นะ ตายดิพวก นี่ ถึงเราไม่ได้ยิงเพื่อนเราก็ช่วยยิงกันนะครับ โหมดนี้เราต้องมายึดครองนี้นะครับ เพื่อเก็บพลังงานนะ พวกเพื่อนเรามันหนีอย่างเดียวเลยวะ ถอยกันฮะ มาดิตายนะพวก ผมว่าเกมนี้มันรีแลกซ์นะครับ แล้วก็การใช้เวลาเล่นแต่ละแมตช์เนี่ยมันเร็วนะครับ โอ้โห มันถอยก่อนครับ ยิงโดนเราแล้ว โอ้ย นับถอยหลังพอดีครับผม อยากให้มันเก็บได้นะฮะ ระยะเวลาในการเล่นแต่ละแมตช์นะครับ จะอยู่ที่ รู้สึกว่าจะไม่เกิน ห้า นาทีนะฮะ โอเค คิวได้แล้วหนึ่งตัวสุดท้ายครับ ตั้งโล่ไป อ่า จบแล้วครับผม เป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้เลยนะ สำหรับใครที่มีเวลาน้อยๆนะครับ ห้า นาทีเราก็สามารถเล่นจบแมตช์หนึ่งได้แล้วนะ โห ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ ตายไปก็ สามสี่ ตัวนะเมื่อกี้นะ นี่ ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะ โห ขนาดไอตัวที่มันเก็บหลอดพลังงานอย่างเดียวมันไม่โจมตีไม่ค่อยโจมตีอ่ะ มันยังตายเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าตัวเกมมันเป็นแนวไหนแล้วก็วิธีการเล่นยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับในการที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับจะได้ทำความเข้าใจกับตัวเกมได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เกมนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับไม่ต้องมีการอัพ skill หรือว่าการไปเก็บเลเวลนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถใส่ศัตรูได้เลยนะครับผมปะทะกันตรงๆได้เลยนะครับอยู่ที่ว่ามือใครจะเร็วกว่าแล้วก็เล็งได้แม่นกว่าแล้วก็ทำภารกิจที่เกมจัดไว้ให้ได้เสร็จสมบูรณ์ก่อนกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยสามารถ add เพื่อนกันมาได้เลยนะแล้วเราก็ค่อยมาลองเล่นกันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย คัด